สวัสดีค่ะทุกคน นี่นะคะ ทุกคนตอนนี้นะ เราอยู่ที่ถนนคนเดินยางเนิงนะคะ ทุกคนไปวันนี้ดีไซน์กับเกลลี่นะ มาเที่ยวกันนะคะ ทุกคนนี่เลย ครั้งนี้เป็นครั้งแรกของพี่เกลลี่ใช่ไหมคะ ไปเดี๋ยวดีไซน์จะพาเที่ยวนะ ไปดูกันว่าที่นี่จะมีอะไรบ้างนะคะ ทุกคน หนูน้องธันวาพ่อแบงค์นะพี่ไม้นะคะ ทุกคน <laughs> ปานำด้วยพ่อป๋องนะ ไปดูกันว่าเราจะได้อะไรบ้างนะวันนี้โอ้โห มาถึงก็เป็นโซนของกินเลยนะทุกคน เฮ้ยข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวทุเรียน น่ากิน อะไรไอติมหมุน อะไรมาถึงกินไอติมเลยเหรอ โอ้โหอะ ไอติมหมุนไอติมถัง
เต็มไหมคะ
อันละเท่าไหร่คะ
ไม้ละสี่บาทค่ะ
อ่ะไม้ละสี่เอายี่สิบบาทพอแล้วลูก ได้แล้วโอ้โห
กินเอง
ไป ของกินเยอะมากดีไซน์ เฮ้ยดีไซน์บัฟเฟิลดีไซน์ บัฟเฟิลน่ากิน เฮ้ยไก่ไร้กระดูกด้วยนะดีไซน์ โอ้ดูดิซูชิคนลุมเต็มเลย บาร์บีคิวนวลพี่เกลไปข้างหน้าแล้ว อันนี้อะไรอ่ะ ว้าวคือเราไม่ได้นานมานานมากเลยนะดีไซน์เนาะเป็นปีถึงปะ
อารมณ์หนึ่งสองสาม
น่าจะเป็นปีแล้วอ่ะดูดิ โยเกิร์ต homemade
ครับขอประชาสัมพันธ์กับพ่อแม่พี่น้องที่เดินทางผ่านไปผ่านมา
ไข่ครก
นะครับ
มีเกี๊ยวปูอัดอะไรทอดด้วยนะลูก
ครับโอกาสยามแรงวันนี้นะครับทางอสม
ดูนู่นพี่เกลกับน้องธันวาข้างหน้า
ครับ ร่วมกับ
ฮะ
เดี๋ยวนี้ของเยอะมาก
รพสต
เยอะมากของกินเยอะมาก
นะครับ
ดูกล้วยปิ้งไส้กรอก
ที่บริจาค อำเภอนะครับ
อันนี้อะไรเอ่ย น้ำหอม
นะครับจากพ่อแม่พี่น้อง
ดีไซน์น้ำหอม
มา
น้ำหอมก้านไม้ โอ้ยผัก ผักปลอดสารพิษนะทุกคน ไหนคะ
รักเลยอ่ะ
เออทำไมมันตัวใหญ่จังอะ ฮะ อ๋อเอออันนั้นเป็นแบบมือจับ ไม่ไม่อันนี้ทำไมตัวใหญ่จัง
ไม่รู้อ่ะ ถามได้นะคะ
เฮ้ยอันนี้ อันนี้ก็เท่อะ <laughs> เออพัดลมน่ารักไป เดินดูก่อน เฮ้ยอันนั้นเท่เนาะ
อืมอันจิ๋ว
ไงลาโต้ลาโต้เออใช่โอ้โหของ
หอยลาโต้
นี่ไง
เฮ้ยแม่อันจิ๋ว
เออ โอ้ย ของเล่นเพียบเลยนี่ไงดีไซน์ ไป นู่นพี่เกียวไปหน้าแล้ว
เดี๋ยวไปหาซื้อของมาขายที่โรงเรียนไหมเพื่อนมาอยากให้หนูเอามาขาย
อันนี้มันแพง ถ้าหนูจะซื้อไปขาย หนูต้องไปซื้อที่เขาขายทรง
หมู่บ้านหมู่ที่หกนะครับ
ส้มตำส้มตำ
จะได้มาขอรับบริจาค้
โอ นู่นไงนู่นไงเจอพี่เกียวแล้วเร็ว
จากพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าบาง
โอ้ยหอมมาอะไรก็แบบอยากกินไปหมดเลย
ที่ได้บริจาคแล้วก็ดี
จะหาซื้อรองเท้า
ใช่เดี๋ยววันนี้ดีไซน์หาซื้อรองเท้านะ
นะครับยังบ่พอใจที่จะ
นี
ได้เงินได้ทอง
่ของกินเยอะมากอันนี้อะไรขนมปัง
อย่างมานัก เจตนาที่จะเพิ่มเติมในการบริจาค
โดนัทได้เอาอีกไหมโดนัทอะลูก เนี่ยแหละแม่ซื้อร้านเนี้ยโดนัทอะอร่อย
อุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับ ก็
เดี๋ยวค่อยมาซื้อ
ขอบริจาคเพิ่มเติมได้นะครับท่านใดที่ยังตกค้างอยู่ยังไม่ได้บริจาค
เดินอ้อมกลับมาซื้ออีกเหรอ อุ้ยแม่เห็นเป้าหมายที่แม่จะกินแล้ว
สตรอเบอรี่ลูกเบ้อเร่อเลย
เออเพราะว่าแม่เห็นเขากินเมื่อกี้
วิ่งไปแล้วเดี๋ยววิ่ง
เขาเรียกว่าอะไรนะที่มันเคลือบน้ำตาลนะเขาเรียกว่าอะไรนะถังถังฮูลู่เออ
ถังหูลูก
ผู้ที่ก็ดีนะครับ
อุ้ยเนี่ยชุดนอนน่ารัก
อยากจะมีจิตศรัทธาในการทำบุญทำทาน
เนี่ยชุดนอนน่ารักร้อยเดียวเอง
นะครับการทำบุญ
แม่ดูชุดนอนก่อนแม่ดูชุดนอนก่อน
สร้างอุปกรณ์นะครับซื้ออุปกรณ์ในการรักษา
<laughs> แม่ดูชุดนอนก่อน
ช่วยตังรพสต
ชุดละร้อยชุดละร้อย
นะครับเป็นการ
มัน
เหมือนกับ
ชุดละ
คือไซส์หนู
เป็นการซื้อ
ร้อย
อ่
ยา
ถามก่อนถามก่อน
ะ
นะครับ
มีไซส์ไหมถามก่อน
ป้องกันโรคในภายภาคหน้า
มีไซส์อะไรบ้าง
ไซส์หนู
นะครับท่านใดที่ได้ทำบุญ
ถามก่อนนี่ไง เอสเอส เนี่ยใช่ไหม
เนื่องด้วยประการนี้แล้วก็จะบ่มีโรคบ่มีภัยในภายภาคหน้านะครับ
เวลานี้ก็สวยดีไซน์นี่ เอาเอา Care Bear กับอันนี้ค่ะสีม่วงเอ้ยรู้สีม่วงอันนี้หรือว่าสีม่วงอันนู้น มันคนละลายนะ เอาม่วงไหนลูก อันนู้นมันอะไรนะตัวอะไรนะตัวนู้นอะ คุโรมิใช่ไหม
เอาอะไรนี้แหละ
หนูจะลายอะไรลายนี้เนาะ เออเอาทั้งแก๊งดีกว่า นี่นะทุกคนดีไซน์จะซื้อชุดนอนนะทุกคนคือแบบไม่รู้จะใส่ได้ไหมนะมันเป็น free size แต่ดีไซน์บอกว่าอยากได้นะ นี่ นะ ถ้าดีไซน์ใส่ไม่ได้ก็แม่กุ้งใส่ <laughs> อะไรเนี้ยเลยค่ะ นี่พี่เกลก็ซื้อพี่เกลลายไหน Care Bear อยู่แล้ว
เอาลายไหนบ้างนะคะ
เอาม่วงกับ Care Bear ค่ะ อ่ะเดี๋ยวจ่ายตังก่อน
ก็ได้บ็อกเซอร์แล้วบ็อกเซอร์ไม่ค่อยมีบ็อกเซอร์มัน
นี่ค่ะโห ดีไซน์ได้แล้วสองชุดเลย
แม่ไม่เอาใช่ไหม ขอบคุณค่ะ
ค่ะป้าไปต่อได้แล้วชุดนอนสองชุด
แม่ดูกระเป๋าสิน่ารักมาก
ผิดนะ
ไหน
กระเป๋าสิน่ารักอ่ะ
กระเป๋าอะไรคะ
เนี่ยกระเป๋ามันมีสายห้อยด้วยอ่ะ
พอแล้วหนูมีเยอะแล้วกระเป๋านี่ได้ชุดนอนคนละชุดแล้วยังมาแวะดูกิฟต์ดูอะไรอีกแล้วนะทุกคนป้าเดินเดินเดิน <laughs> อ่ะป้า หมดไปแล้วสองร้อยหกสิบนะทุกคนป้าไปต่อ โอ้ยอันนี้ร้านเพื่อนดีไซน์นะทุกคนไหนดูดิ มันมีอันนี้ไหมเอ้ยนี่ไงชุดเนี้ยเทปกาวไอ้กาวอ่ะกาวอ่ะ กาวอย่างเดียวมีไหมถามดิ
เนี่ยสติกเกอร์ติด
เออ เราอยากได้กาวอย่างเดียวอ่ะ เพราะว่าอย่างอื่นเรามีแล้วไงเซตมันอ่ะ นี่ไงดีไซน์ดีไซน์อะไรเนี่ยไอเนี่ยเนี่ยไอจิ๋วจิ๋วหลิวเนี่ย
ตัวติด
ไม่เอาไปมันคืออะไรกระจก ฮะ
ว้าว
ไม่เอาไปค่ะอะไรอ่ะ
ภาษาที่ขู่ก็ได้
ไป <laughs> แหวนน่ะเหรอ ไปสั่งที่ครูอันนี้ก็กำไรนี่ก็สั่งที่ครูนี่ ไป พี่เกลอยู่หน้านู่นแล้ว ดูดวงไหมอุ้ยชุด ชุดฟูฟ่องเจ้าหญิงเต็มเลย เนี่ยตอนเด็กอ่ะชุดตอนเด็กอ่ะ
ใช่ หนูขอซื้อได้ไหม
<laughs> ใส่อยู่ไง
ตอนเด็กอะ
เออตอนเด็กนี่ฟูฟ่องนี่แม่ซื้อให้เลย เจอฟูฟ่องไม่ได้เลยตอนเด็กอ่ะ
ตอนเด็กเนี่ยอันนี้แม่ซื้อให้
ซื้อหมดอ่ะ <laughs> เฮ้ยเจอแล้วร้านรองเท้าใหม่ดูซิดีไซน์มาซื้อรองเท้ามีเปล่า ก้อนเมฆดีไซน์อ่ะ ไม่แต่หัวโตดีไซน์
ใช่
มีแต่หัวโตไม่มีก้อนเมฆ
หัวโตเต็มเลยอ่ะ
เออ หัวโตเต็มเลยหัวโตอันนี้สวยนะมุกมุกนะลูก เนาะ
ไม่เป็นซอยหรอก
เออแต่เป็นของเด็กน้อย อุ้ยข้าวโพดกินอีกเนี่ยข้าวโพดนมสดฮอกไกโด เฮ้ยพี่เกลซื้ออะไร
ซื้อไปเจอ
ขนมปลาเหรอคะ
แม่ซื้อ
อ๋อนี่ ดีไซน์เอาไหมคะ ดีไซน์ไม่ชอบปะได้แล้วอ่า น่ากินมากปะ ยังนะยังไม่สุดเลยนะ ยังไม่สุดหนึ่งทางเลยนะดีไซน์ เยอะยาวมาก ไหนเฮ้ยไม่รอรถโรงเรียน ของกินเยอะมากไปไปต่อ โอ้ โห ทุเรียน <laughs> ดีไซน์กินข้าวกับอะไรเลือกกับข้าวเลยนะลูก ทอดมันปลากาย
มีไก่แล้วก็หยุด
ฮะ
เจอไก่แล้วก็หยุดมะ
เหรอไก่และกระดูกเหรอ
มีไหมอ่ะ
ไม่กูเห็นมีร้านนู่นอะ
โอ้
ฝั่งนู้น
ร้านหนึ่ง
หนูว่าหนูต้องไป ใส่เฝือกก่อนขาหัก
ทำไมอ่ะ
ขี้เกียจเดิน
<laughs> ของกินเยอะมากแล้วก็ อ่ะไปดีไซน์จะซื้ออะไรคะเจออะไรคะ เอาอะไรกัน นี่
ก็ไปดูสิ
ไปสิ
ก็ไปสิ พี่ก็ไปสิก็ไปพร้อมกัน
<laughs> อ่ะพี่เกลจะดูเชือกจะดูริบบิ้นสีขาวลองถามดู กี่บาทอันเล็กอันใหญ่
อันนี้
อันเล็ก อันละกี่บาทนะคะ
ซื้อ ซื้อแล้วเหรอ ครูให้เปลี่ยนเป็นโบริบบิ้นแบบนี้ให้เปลี่ยนนี้แล้วเหรอลูกเอาตามใจเลยลูก
อ๋อ <laughs> กี่บาทไม่รู้
หรือเปล่า
ห้าบาทพี่เกล อันละห้าบาท
อันละห้าบาท
ไปดีไซน์ไปซื้อไก่ไร้กระดูก
เขาเรียกว่าเส้น
เอาไหม <laughs> หนูเอาสามอันแล้วก็เอาปลาไข่ไปตัวหนึ่งก็ได้ลูกสี่สิบบาท <laughs> หนึ่งตัวก็ตั้งหนึ่งตัวอ๋อสองอันเหรอสองอันงั้นก็เอาปลาไข่สองตัวลูก
เอาปลาไข่หนึ่งตัว
ก็ถ้าหนูเอาไก่สองก็ เอาปลาไข่สอง อ๋อ
ตัดเลยนะคือ
น่ากินมาก ไม่เอามีแต่ลูกอมมีแต่เยลลี่ลูกต้องลดแล้วของหวานนะลูก
ไม่มี
ไป ของหวานกินเยอะไม่ด
หนูไม่ได้อยากกินลูกอมมันไม่ดี
ี หนูหาอะไรขนมอะไรอ่ะ อุ้ยนี่ปะ กูมีแต่ของน่ารักน่ารักหยุดอีกแล้วหยุดอีกแล้ว
ขอตังค์น่ารักอ่ะ
ปะ เออมันน่ารักหมดอะกระเป๋าตังก็เพิ่งได้มาลูกปะ ไปดูสิ
ได้มาตอนไหน
ตอนนี้ไปหาหมอฟันไงที่คุณหมอแจกมาไงกระเป๋าตังค์อ่ะ
มันฟรีไง มันฟรีนะ
อ้าวฟรีมันก็ใช้ได้เหมือนกันอ่ะ เค้กไข่ไต้หวัน ของกินเยอะมากจนไม่รู้จะกินอะไรเลยนะทุกคน เยอะอุ้ย อุ้ยแล้วเราจะไปซื้อเจ้าน้องเจ้าน้องอุ้ย เอ้ยแม่อยากกินนี่แม่แม่กินนี่แม่กินนี่ มันอรูนะทุกคนหรือมันกัลยานั่นเอง <laughs> นี่ค่ะ อร่อยเนาะดีไซน์เนาะดีไซน์ก็ชอบกินนะแม่ก็ชอบกิน ค่ะ คนเริ่มเยอะแล้วนะนี่ กางเกงช้างยังมีอยู่เลยดีไซน์ <laughs> เฮ้ยเสื้อร้านนี้เหมือนจะสวย สวยไหม เหมือนจะสวยเหมือนจะสวยแต่เป็นคอปกนะดีไซน์ อืม ไหน ไหนแคร์แบร์น่ารักดีอะ
น้องใส่ได้นะ
น้องใส่ได้แล้วตัวเท่าไหร่คะ
นู่นก็ได้นะแบบ
อันนี้ก็ร้อยแปดสิบอันนี้แขนมันมันกว้างไปสำหรับหนูนะไหล่อะ ไหล่มันกว้างไปสำหรับหนู มันก็รุ่นเดียวกับแคร์แบร์ปะ
ใช่
ฮะ ไป ไหล่มันกว้าง ไหล่มันกว้างนะลูกเนาะ ถ้าถ้าไหล่มันกว้างเกินไปใส่แล้วมันจะไม่สวย ไปพี่เกลไปนู่นแล้วนู่นพี่เกลอะ นี่นะคะทุกคนดีไซน์เจอเทปกาวนาโนเป็นเซตแบบนี้นะอ่ะเอาสีไหนคะ สามสิบบาทโอเคดึงเลยค่ะลูก เดี๋ยวเราไปลองกัน รอบที่แล้วคุณหมอให้มาเราลองเล่นแล้วไม่สำเร็จนะทุกคน ไปได้แล้วไหนดูหน่อยขอดูหน่อยอ๋อ คือมันแค่ไม่มีกล่องเนาะ มีหลอดมีเทปมีของตกแต่งมีสลิงอะไรให้เหมือนกันเลยปะ เฮ้ยดีไซน์เขาสลิงมาทำไมอะดีไซน์
ไม่รู้
ไปเป่าแล้วป่ะ
ฮะ
ไปเป่าป่ะ
ใช้สลิงเป่าเนี่ยนะ อ๋อใช้สูบลมเข้าไปปึ๊ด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 เงี้ยเหรอ
น่าจะ
เออไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่ต้องลองปะ ไปต่อพี่เกลลี่ไปไหนแล้วไม่รู้พี่เกลลี่หายไปแล้วนะทุกคน เฮ้ย ดีไซน์รองเท้าน่ารักดีไซน์ดูไหม
ตายเลย
ดีไซน์เนี่ย <laughs> ดีไซน์อันนี้ก็อันนี้ก็น่ารักดีนะ
ลองได้เลยค่ะ
อันนี้อะไร ดีไซน์
กระต่ายค่ะ
อ๋อน่ารักดีดีไซน์
ไม่มีไซส์
อ่ะไม่มีไซส์เหรอ
ต้องต้องลองดูอะค่ะลูก
เสียดาย
ใส่ไซส์อย่างค่ะ
ดู เท่าที่ดูก็ไม่มีไซส์ละ
ประมาณสามเจ็ดค่ะ
สามเจ็ด
เล็กอะเล็กหมดเลย
สีเหลือง
ไม่ได้
ถ้าสามเจ็ดต้องเป็นฮิปโป
อืมนู่นที่ตัวนู้น
ค่ะ ฮิปโปต้องเป็นฮิปโปนี้ได้
<laughs>
แต่ถ้า
กระต่ายอะน่ารัก
ถ้ากระต่ายไซส์ใหญ่สุดมันจะเป็น ยี่สิบเอ็ดเซน
ลองไหมลูก ลองดูไหม
ลองดู
เขาวัดเป็นเซนนี่
ใช่
อ๋อเลย <laughs> ใช่เท้าเท้ายาวค่ะ
แต่เท้าน้องเขายาว
ไม่ได้ เสียดายน่ารักดี มีฮิปโปอ่ะ สนใจไหม
นี้สองสอง
ฮิปโปโปเตมัส
ไม่ค่อยสวย
เออ
ค่ะเป็นสีผู้ชายเนาะ
เสียดาย ถ้าสีสวยก็ยังพอได้นะ อืมฉลามไปโอเคนะ ขอบคุณค่ะ ถ้ามันสีชมพูมันก็โอเคนะลูก น่ารักเดียไปไปต่อ โอ้ นี่นะทุกคน ตอนนี้เราเดินมาเกือบจะสุดทางแล้วนะคะทุกคน
พี่เกลหายไปแล้ว
พี่เกลลี่น่าจะไปถึงรถแล้วตอนเนี้ย เพราะว่าเมื่อกี้เราแวะหลายร้านเลยนะ บางร้านแม่กุ้งก็ไม่ได้ถ่ายนะ ดีไซน์แวะซื้อสายคล้องบัตรนักเรียน แล้วก็แม่กุ้งแวะซื้อเสื้อยืดด้วยเนาะ ไป เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะมาหาของกินกันแล้วนะทุกคน อุ้ย น่ากินมาก ดีไซน์ปลาซาบะไหมอ๋อ
ค่ะ
อะไรปลาซาบะไหมลูก เฮ้ยซื้อข้าวซื้อข้าวอะไรนะ
ลุงที่ขายที่โรงเรียนหนูอะ
ไหนอ่ะ
โตเกียวแล้วแหละ
อ้าวเหรอ ที่ขายที่โรงเรียนหนู เฮ้ยนี่ไงดีไซน์
ค่ะ
เอาไหมดีไซน์ วาฟเฟิลฮ่องกงอ่ะ แม่มีกับข้าวแล้ว แม่ซื้อแค่ข้าวก็พอแม่ลืมไป ดีไซน์อะดีไซน์กับข้าวอะไรอ่ะ ดีไซน์ตรงดิ่งจะไปซื้อไข่นกกระทานะ เป้าหมายของเขาในการมาตลาดนัดครั้งนี้ นั่นไง ไข่นกกระทาจิ๋วอ่ะ ไปสั่งเลย อุ้ยใครโทรมาหาแม่แม่รับก่อน แม่เจอแล้วดีไซน์ทางหูลูแม่จะกิน โอ้โห สตรอเบอรี่อันใหญ่มาก อันนี้เท่าไหร่คะ
ไม้ละสี่สิบ
แล้วแบบนี้ล่ะคะ
ถ้ามีสตอจะไม้ละสี่สิบ
อ๋อ เท่ากัน
ครับ ถ้าเป็นองุ่นจะไม้ละยี่สิบสามไม้ห้าสิบครับ
เท่าพวกนี้ อ๋อ
ครับ
เอา
พอดีอันนี้มีคนจองหมดแล้ว เดี๋ยวต้องรอน้ำตาลแป๊บหนึ่งครับ
อ๋อโอเคค่ะ อันนี้นะคะทุกคน ตอนนี้เราก็ออกมาด้านนอกแล้วนะคะ ทุกคน โห เมื่อกี้คนเยอะมากเลยเนาะ แล้วก็ตอนนี้แบบว่าเหมือนฝนจะตกเลยนะทุกคนไป เดี๋ยวเราก็จะแยกย้ายกันกลับบ้านแล้วนะคะ ทุกคน ไหนดีไซน์ได้อะไรมาบ้างคะ
ได้ที่ใส่บัตรแล้วก็ไข่นกกระทาแล้วก็ไก่ในกระดูกแล้วก็ชุดนอน
โอ้โห โอ้โห เยอะแยะไปหมด
เทป
<laughs>
เทป
ห้าวจริงเหรอ
การ์ดไก่เอ้ยไม่ใช่
แต่ของ ไม่ของดีไซน์เป็นสายสายใส่บาตรใส่คล้องบาตรของพี่เกลซื้อสายคล้องแมสเหรอ อ๋อโอเค
ไม่ของเก็บไปจากของบาท
ใส่คล้องบาตรไปะนี่นะคะ ทุกคนวันนี้เราก็มาเดินตลาดนัดเดินถนนคนเดินกันนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราก็จะแยกย้ายกันกลับบ้านแล้วเนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะธันวาบ๊ายบาย <laughs>